ตำหนิเป็นโฮสเทลที่ดังมากในโลกออนไลน์ เป็นตึกแถวเก่าอายุ 50 กว่าปี
เขาเหมือนจะมีกิจกรรมแบบหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะ
คือกิจกรรมเขามีแบบ 8 9 10 กิจกรรมคือรู้ว่าเยอะมาก
เยอะมาก ชีวิตนี้เคยทำเล็บให้ตัวเองหรือว่าแบบให้เพื่อน
เคย ก็เละๆหน่อย <laughs> นี่เห็นไหม
<laughs> อุ้ยได้นะ อาชีพช่างทำเล็บต้องเข้านะ
เห็นไหม
น่ารัก คือเราไม่คิดนะว่าแถวเนี้ยจะมีห้องที่แบบดู modern แล้วก็ยังมีความดิบอยู่อะโอ้โห กว้างมาก สามารถขึ้นมานั่ง chill ได้ชาว่าถ้าแบบมาตอนเย็นๆน่ะดี น่ารักดีอะหน้าตาดีมากพี่ธัญญาไข่ดาว
เนื้อโคขุนไข่ดาวเป็ด
breakfast scramble egg มีเบคอนไส้กรอก
อาหารอร่อยมากกาแฟก็ดี
ใช่พี่ย่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Dowtown Family
Downtown Family
โอ้ยวันนี้เราบุกมาใจกลางเมืองเลยนะ อยู่แถวหัวลำโพง
ใช่ ใช่ค่ะ
ตรงนี้เป็นโฮสเทลที่ดังมากในโลกออนไลน์ ชื่อว่าตำหนิ
ที่นี่นะคะเขาดังในโลกออนไลน์แบบที่พี่ยาบอกสถานที่ก็สวยนะคะ เป็นทั้งโฮสเทลด้วยแล้วก็มีกิจกรรมเยอะมากคนอาจจะมารีวิวกันเยอะ
ใช่ ถูก แต่ก่อนที่เราจะเข้ากิจกรรมนะคะ ต้องบอกว่าที่เนี่ยเป็นตึกแถวเก่าอายุ 50 กว่าปีใกล้ๆดิฉันเลยค่ะ
อุ๊ย นั่นน่ะสิแต่ว่าพี่ยาก็ดูไม่ได้50กว่าปีนะ
ถูกต้อง พ่อหมอช่วยเราได้ค่ะ
แต่ที่นี่ก็ดูไม่50กว่าปีเหมือนกัน
นี่ ใช่ เพราะว่าเขาอะมีการ renovate นะคะ โดยที่เขาไม่ได้ทุบของเก่า แต่เขาอะทำให้มันดูแบบ มันก็เป็น
มันดู loft นะ ดูแบบว่าดิบๆ
ใช่ loft
แต่ว่าดูดีอ่ะ
ทุบให้มันมีความแบบมีแสงส่อง มีให้มันดูเป็นบล็อกบล็อกแล้วก็
แสงธรรมชาติ
มีทุกอย่างมาผสมผสานได้ลงตัวมากๆเลย มันได้ความอารมณ์แบบเหมือนอยู่ต่างจังหวัดยังไงบอกไม่ถูกอะ
คือเงียบสงบ เพราะเขาก็แต่งด้วยสีเขียวเหมือนกันนะ มันก็ดูแบบว่า peaceful แบบว่าดูร่มรื่น
ใช่ ใช่ แล้วฝั่งนู้นก็เป็นคาเฟ่เขาบอกว่ากาแฟอร่อยมากและอาหารอร่อยมากเช่นเดียวกัน
เขาเหมือนจะมีกิจกรรมแบบหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะ อย่างที่เห็นนี่ก็
ใช่
painting อันนี้ใช่อยากทำ
นี่สามารถที่จะ paint กระเป๋า canvas ได้ สามารถที่จะทำกระเป๋า ซึ่งกระเป๋านี้น่ารักมาก
ถัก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 
เฮ้ยมันนิ่มมากเลยอะชา
ใช่นี่มันเหมือนเป็นกำมะหยี่นิดนึงด้วยอะ
ใช่ คือกิจกรรมเขามีแบบ 8 9 10 กิจกรรมคือรู้ว่าเยอะมากผลัดเปลี่ยนสับแล้วแต่ว่าใครชอบทำอะไร
เยอะมาก <laughs> ปัดเปลี่ยนสับโอเค
นั่นแหละ ใช่ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวพี่ไปดูดีกว่าว่าเขามีแบบสถานที่อะไรยังไงบ้างว่า
โอเค เดี๋ยวชาขึ้นไปดูข้างบน เพราะว่าคือเขามีหลายส่วนมาก
ถูก
เราต้องการจะเก็บให้ครบที่นี่
จริงค่ะ งั้นเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูที่พักกันนะคะ เขาบอกว่าห้องเท่มาก คือสำหรับใครที่แบบอยากเปลี่ยน feel นะ มานอนที่นี่ได้ น่ารัก เหมาะสำหรับแบบครอบครัวนะเพราะนี้เป็นเตียงที่นอนได้ 4 คน คือเราไม่คิดนะว่าแถวเนี้ยจะมีห้องที่แบบดู modern แล้วก็ยังมีความดิบอยู่อะมีมุมนี้ด้วย นั่งได้ นี่คือมุมโซฟานะดูทีวี ที่เนี่ยชื่อว่าตำหนิ คือเขาต้องการจะแสดงให้เห็นว่าอะไรที่มีตำหนิมันไม่ได้ไม่ดีเสมอไป เขาสามารถมาปรับปรุงมาทำให้มันดูมีอะไรมากขึ้นได้นะคะ เราไม่รู้สึกว่ามันเป็นที่ที่มีตำหนินะคะ แล้วความน่ารักก็คือเขาว่าเขียนนี่ เขาจะเขียนมาว่าชื่อลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็มีผลไม้บอกคำให้มีแบบมีกล้วยมีส้มอะไรแบบนี้ ถือว่าน่ารักนะสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศ สมมติอยู่กรุงเทพอยู่แล้วก็อาจจะมาพักที่นี่ก็ได้ เพราะว่ามันก็อยู่หัวลำโพงเนาะใจกลางเมืองมาก แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก งั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็หน้าตาจะคล้ายคลึงแต่ไม่เหมือนกันไปดูกัน ตรงนี้ที่แช่ยืนอยู่นะคะเขาเรียกว่าเป็นเหมือน common space ก็คือเป็นจุดที่ทุกคนสามารถใช้งานได้ มานั่งพักตรงนี้ได้มาถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างหนึ่งที่เราเห็นตลอดคือสีเขียวนะมันจะทำให้เรารู้สึกแบบผ่อนคลายด้วย มันโล่งและเพดานสูง คือแม้เราอยู่ในตึกแถวเราไม่รู้สึกอึดอัดเพราะว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยตึกแถวมันจะแบบแน่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะเขาวางแนวได้ดีมากดูแบบคือดูดีมากอะเนี่ยมาดูด้านนี้ คือไม่ว่าจะอยู่จุดไหนอะค่ะก็คือสามารถมองเห็นกันได้หมด อย่างบันไดเขาก็จะไม่ได้ปิดนะคะ มันก็จะเป็นตะแกรงแบบนี้ เราก็จะเห็นทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะ แล้วก็คนขึ้นลงเนี่ยเราเห็นหมดเลยนะ ก็ค่อนข้างโปร่งนะ ไม่รู้สึกอึดอัดเลย เดี๋ยวเราจะไปดูอีกห้องหนึ่ง นี่ อุ้ยห้องนี้น่ารัก อันนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบมาคนเดียวหรือ2คนก็ได้นะคะ มีพื้นที่จำกัดแต่เขาก็แบบใช้สอยได้ดีนะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนโต๊ะทำงาน แล้วก็จะมีเตียงอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีทีวีนี่สะใจมากนะ มีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะคะ คือครบเลย ห้องน่ารักมาก คือชอบความแบบเห็นปะ อันนี้ก็ดูแบบมีอายุไม่ใช่ของใหม่ เขาก็เอาของใหม่มารวมกันทำให้มันดูแบบเข้ากัน เดี๋ยวชาจะพาขึ้นไปในพื้นที่ดาดฟ้าซึ่งเขาบอกว่าเป็นไฮไลท์ของเขานะคะ นี่น่ารักมากเขามีบอกด้วยนะว่าช่วง5ทุ่มถึง8โมงเช้าเป็น quiet time ก็คือแบบอย่าส่งเสียงดัง เพราะว่าการที่คนมาแบบคนก็อยากจะพักผ่อน โอ้โห กว้างมากอ๋อมีสองฝั่งนะคะ สามารถขึ้นมานั่งชิลได้ชาว่าถ้าแบบมาตอนเย็นๆน่ะดีน่ารักดีอ่ะส่วนนี้สำหรับคนที่แค่เข้ามาพักเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นคนนอกก็คือจะอยู่โซนข้างล่างเพราะว่าเขาก็ กั้นไว้เพื่อให้มีความแบบ private ด้วย ก่อนที่จะไปทำอะไรต่อชาขอพามาดูตรงนี้ก่อน อย่างที่พี่ย่าบอกนะคะ ที่นี่กิจกรรมแน่นมาก นี่ก็คือผลผลิตจากกิจกรรมของเขา นี่นะมีแบบทำ paint เคส iPhone มี paint Griptok ด้วยนะเห็นปะ Griptok คือที่ติดข้างหลังเคสอะอย่างเงี้ย อันนี้คือดอกไม้ pressed flowers ก็คือเหมือนแบบดอกไม้แห้งเอามาแบบ preserve เก็บไว้ให้เราสามารถพาเข้าไปได้ทุกที่อย่างนี้ แล้วก็มีสร้อยข้อมือคือจริงๆ พวกนี้มันเป็นกิจกรรมด้วยนะคะ มันจะเป็นเวิร์กช็อปสามารถมาทำเองได้ออกแบบเองได้เลย นี่มีคุณครูเขาทำอยู่เดี๋ยวเราจะไปก่อกวน อ๋อถักกระเป๋าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถักกระเป๋า
แต่ว่าชาไม่เคยเห็นถักใบเล็ก ๆ เลยอะปกติเหมือนเขาจะทำแบบหนาๆใหญ่ ๆ หน่อยมันอยู่ที่อะไรอะคะ
อ่า แล้วแต่เราเลยค่ะแล้วแต่เราจะว่าเราชอบแบบไหนแล้วมันอยู่ที่แบบด้วยอันนี้จะเป็นใช้มือถักล้วนแต่ว่าอันนี้เราจะใช้มีตรงนี้มีตัวแบบกระดาษแข็งที่จะช่วยมาส่งเขาด้วย
อ๋อ อ๋อแล้วอย่างนี้มีเปิดทุกวันไหมคะถักกระเป๋า
จะมีเป็นแล้วแต่เดือนค่ะว่าจะลงวันไหนเป็นวันธรรมดามี1วันแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์มี1วันค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างนี้ต้องจองคิวก่อน
ต้องจองคิวก่อนถ้าจองคิวก่อนเราจะได้เลือกสีก่อนแต่ถ้าสมมติมาวันนั้นเลยเราจะมีแค่เลือกได้แค่เท่าที่มี
อ๋อ เท่าที่มีใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะขอก่อกวนหน่อยนี้ทำอะไรคะโอ้ย paint
สวัสดีค่ะ ได้เลยอันนี้เป็น paint case โทรศัพท์ค่ะ
อ๋อแล้วเราก็สามารถเอาดอกไม้ใส่เข้าไปด้วยได้ใช่ไหมคะ
ใช่คือมันจะมี3 process ก็คือ process แรกเราก็จะ paint ก่อนค่ะ แล้วก็
paint เป็น background
ใช่ แล้วก็จะติดแบบ collage ดอกไม้ใบไม้ทับแห้ง
อ๋อ
แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเคลือบเรซิน
ยากไหมคะการ paint
ไม่ยาก
จริงหรือเปล่า
จริงๆ paint ได้นะคะ <laughs> ถ้าสนใจวันนี้
<laughs> ดูล่อลวง <laughs> และอย่างเงี้ยคือนอกจากเราโทรจองใช่ไหมคะ เราต้องเตรียมอะไรมาบ้างไหมคะเวิร์กช็อป
ไม่ต้องเตรียมเลยค่ะ แล้วก็คือมีสีมีทุกอย่างเตรียมไว้ให้แล้ว
ก็มาแต่ตัวและหัวใจที่อยากทำ
ใช่หัวใจ
แล้วก็เดี๋ยวคุณครูก็จะแบบจัดให้เอง
ใช่ใช่
ยังไงก็ออกมาสวยแน่นอน กิจกรรมมันจะเปลี่ยนไปทุกวันมีแบบ8 9 อย่างเลย แต่ว่ามั่นก็มีกิจกรรมที่อยู่ตลอดเลยด้วยใช่ไหมคะเป็นอะไรบ้าง
ใช ใช่ค่ะเป็น painting บน canvas ก็คือแต่ว่าของเรามันจะไม่ได้มี instructor ลูกค้าเลือก frame ปุ๊บ จ่ายที่คาเฟ่
ค่ะ
แล้วก็เราจะมี station สีอยู่ด้านนอก
อ๋อแล้วเราก็อ๋อข้างนอกก็คือเลือกสีเลือกอะไรแล้วไป
ใช
paint ได้เองตามอัธยาศัยก็เป็นเหมือนแบบการมาผ่อนคลายเนาะพักใจไม่ต้องมีกรอบขอบเขต
่ ตามใช่
แต่ว่าอันนี้คือเขาก็สอนไงเพราะว่าอันนี้มันน่าจะยากกว่าอันนู้น paint ก็คือแบบแล้วแต่ใจเราอะเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าแอบเห็นเมื่อกี้มีคนอยู่ข้างนอกด้วย ร้อนมากด้วยไปค่ะ <laughs> โอ้เขามีไปไกลถึงตรงนู้นเลยนะแล้วแต่นะว่าอยากนั่งตรงไหน นี่มาถึงการเลือกอุปกรณ์แล้วนะคะเราจะเลือกเลยนี่เราก็ต้องมีถ้วยล้างน้ำใช่ปะจะเอาอันนี้อันใหญ่ไป แล้วก็อันเล็ก แล้วก็อันนี้ เราจะแม่สีนะ บีบไปก่อนสีแดง น่ากินมากจริงๆอยากจะเลียเลยเนี่ยสีขาว นี่แม่สีครบแล้วเราจะมาใส่เป็นท้องฟ้าก่อน นี่คือเราตั้งใจจะเอาไปโชว์ที่สตูสักเลยนะคะเมื่อไหร่จะจบทั้งแผ่นเนี่ยเราเป็นคนใจร้อนเนาะ กิจกรรมนี้ทำให้ทุกคนใจเย็นนะคะถ้าใครแบบว่าชีวิตวุ่นวายอยู่ในเมืองหาเวลาว่างๆมาทำได้มาจีบกันได้ดูแบบสวีทอย่างที่บอกนะมันแบบทำให้เราใจเย็นลงนะคะถ้าใครแบบว่าชีวิตวุ่นวายอ่ะลองแบบสละเวลาสัก2 ชั่วโมงนะ2 ชั่วโมงก็ได้แล้วนะใช่ว่ามาทำอันนี้มันรู้สึกจิตใจผ่อนคลายมันเป็นการบำบัดตัวเองเหมือนกันนะทั้งที่เราไม่รู้ตัวนะคะเพราะว่ามันเพลินนะทุกคนเราสามารถมาปลดปล่อยจินตนาการได้อย่างที่บอกชวนคนรักหรือไม่รักก็ได้ก็มาได้เหมือนกัน ราคาจริงๆเริ่มต้นแค่100 บาทนะคะแล้วแต่ขนาดเฟรมที่เราเลือกนะแล้วก็สีเนี่ยใช้ได้แบบบุฟเฟ่ต์คืออยากจะใช้สีอะไรผสมอะไรได้หมดเลยแต่ว่าอย่างที่คุณครูข้างในบอกว่าเขาอ่ะไม่ได้มี เหมือน instructor ให้เราไม่ได้มีคุณครูสอนให้เราเราก็สามารถละเลงตามใจเองได้เลย อย่างตรงนี้นะคะเขาก็เปิดถึง3 ทุ่มเลยนะถ้าใครมีเวลาช่วงแบบหลังเลิกงานอะไรอย่างงี้ก็มาได้เขายังเปิดอยู่สำหรับใครที่ไม่ใช่สายกินนะคะหรือว่าสาย painting หรือสายกิจกรรมอ่ะเขามีสปาให้ด้วยนะมีหลากหลายแนวหรือว่าถ้าเรามารอคนที่มา painting เราก็ไปสปาได้นวดก็ได้ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยเรามีเวลาแค่15 นาทีนี่คือสิ่งที่เรารังสรรค์ได้รังสรรค์เหมือน Master Chef เลยโอเคไปต่อ
กิจกรรมที่จะทำก็คือการเพ้นเล็บ ซึ่งเรานั่งอยู่กับคุณปอนะคะ สวัสดีค่ะคุณปอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาวสวยเลยทีเดียว แต่กิจกรรมของที่นี่คือปกติแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนทุกๆเดือนใช่ไหมคะ
จะเปลี่ยน เป็นแต่ละเดือนก็จะมีประมาณ 4-5 กิจกรรมในแต่ละวีคค่ะ
อ๋อ
แล้วอย่างนี้คนนอกหรือว่าจะเป็นแขกที่มาพักก็มาทำได้หมด
เข้ามาร่วมได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นคนนอกก็อาจจะต้องมีการจองเข้ามาก่อน
วันนี้ทำไมชาถึงเลือกเพ้นเล็บ
เพราะว่าชาก็เป็นคนสวยๆเห็นพี่ธัญญาเล็บสวยแล้วเราก็ต้องสวยบ้างเพราะว่าหลุดหมดแล้วค่ะ
นะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นคนเพ้นเล็บให้ชาเองค่ะ ขั้นตอนแรกเอางี้
คุณครูต้องทำให้รอดนะคะเพราะพี่ธัญญาเขาไม่น่าจะมีหัวศิลป์ใดๆ
นั่นน่ะดี นั่นน่ะดีจะรอดหรือเปล่าไม่รู้แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพยายามเต็มที่เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างคะ
เราต้องเริ่มจากการเตรียมหน้าเล็บ
อันนี้ก็คือ
สบายหน้าเล็บ
ตะไบก่อน
เริ่มจากตะไบหน้าเล็บ เวลาตะไบก็คือ เราอาจจะต้องระวังตรงช่วงนี้นิดนึง ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ค่ะ
ให้มันแบบสักๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ให้สีมันเกาะดี ลองไหมคะ
แล้วได้ค่ะ
อ่ะมาสบายไป
ลองเลย อันนี้จะลงสีพื้น
ชีวิตนี้เคยทำเล็บปะทำเล็บให้ตัวเองหรือว่าแบบให้เพื่อน
เคยก็เละๆหน่อย
<laughs> โอ้สีสวยอ่ะ
มา ได้เลย
ได้อยู่นะ อุ้ยได้นะ
นี่เห็นไหม
อาชีพช่างทำเล็บต้องเข้านะ
เห็นไหม ต่อได้อยู่สายตาก็ยังโอเคอยู่
สวยที่สุดพิถีพิถันนะว่าไม่ได้
เดี๋ยวเราเพ้นลายตรงนี้เลยได้ไหม
อ่ะอยาก paint อะไร paint เลยอ่ะ น้อย ว่าอะไรชาผีเสื้อเหรอ
เดี๋ยวสิ ไม่ใช่ดอกไม้ดอกไม
ผีเสื้อราตรีเหรอ เอา
้
รู้สึกเป็นเกียรติมากว่าธัญเรศมา paint เล็บให้ปกติ
ตอนนี้รู้สึกปวดตามากค่ะมันเล็กมากค่ะ
<laughs> โอเคถือว่าเราได้มีความสุขกับการ
ใช่
paint เล็บแล้วพี่ธัญญาก็น่าจะได้ paint เล็บแบบ happy มา เรา paint ให้จบด้วยนะ
happy พอให้น้องปอทำต่อละกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอย่างที่บอกนะว่ากิจกรรม paint เล็บเนี่ยขั้นตอนมันเยอะจริงๆแต่ว่าอันนี้เราแค่ลองแบบเซิร์ฟๆดูให้พอแบบว่าเป็นอายกลิ่นอายได้รู้ว่าวิธีการ
ใช่ค่ะ
paint เล็บมัน paint ยังไงซึ่งมันยากจริงๆแล้วก็ที่สำคัญเราต้องกินด้วยค่ะ
อืม อยากกินแล้วหิว
กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะไปค่ะขอบคุณนะคะ
ไปค่ะ อันนี้หน้าตาดีมากพี่ธัญญาไข่ดาว
เนื้อโคขุนไข่ดาวเป็ด
อืม
แล้วก็มีซุป
คือไข่เป็ดสีมันจะไม่เหมือนไข่ไก่ใช่ป่ะมันจะส้มกว่า
ใช่ ใช่ต้องบอกว่าเมนูนี้อร่อยมากอร่อยจริงๆนะคะแล้วก็มีน้ำปลาพริกที่ใส่กระเทียมรสอันนี้เป็นกาแฟนะคะลาเต้เอาใจดิฉันมากเพราะว่าเป็นคนที่ชอบดื่มลาเต้ส่วนนี้เป็นกาแฟเขาเรียกกาแฟดริป
อ้าวแล้วกินยังไงอ่ะ
ก็
ดื่มเลยเหรอ
สำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟดำ
อ๋อมันก็จะเข้มข้นใช่ไหมมีความขม
ใช่เข้มข้นคือคนที่ชอบดื่มกาแฟดำก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
นะคะเข้มข้นมากอ่ะฝั่งชาติมีอะไรคะ
ฝั่งช่ามี breakfast นะคะจริงๆอันนี้เป็น scramble egg นะมีเบคอนมีไส้กรอกนะคะแล้วก็ชาสั่งเป็น peach soda สำหรับสวยๆใช
สวยๆสาวสวยข่องเรา ค่ะ
<laughs> สาวสวยของเรา
มีครอฟเฟิลด้วย กรอบนอกนุ่มในหอมเนย กินคู่กับไอติมเข้ากันดีสุดๆเลยค่ะ
อาหารอร่อยมากกาแฟก็ดีเพราะฉะนั้นนะคะใครที่จะมานะคะเขาเปิดทุกวันในส่วนของคาเฟ่เนี่ยจะเปิดตั้งแต่8โมงถึง1ทุ่ม
ใช่พี่อา อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะมา paint ทำกิจกรรมเขาจะปิด3ทุ่ม
ใช
เนาะส่วนในตัวของโรงแรมเนี่ยก็มาได้ตลอดเลยค่ะ
่ ใช่ค่ะเหมือนที่ชาทำเมื่อกี้สนุกมากชอบแบบ painting อ่ะคือเราเป็นคนที่ทำอะไรเยอะมากแล้วเวลาได้ทำอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าเวลามันแบบเดินช้าลงนี
จะทำให้แบบมีสติมีสมาธินะคะเพราะฉะนั้น่ใครที่รู้สึกว่าตัวเองใจร้อน
่ ใช
ควบคุมอารมณ์ไม่ได้แนะนำค่ะมาที่นี่มาทำศิลปะมันจะสามารถทำให้เราเนี่ยใจเย็นลงได้
น่ากลัว แต่เมื่อกี้พี่ธัญญา paint เล็บชาก็ดูใจเย็นนะดูแบบ
เพราะมองไม่ค่อยเห็นตายาวไม่ใส่แว่น
<laughs> ต้องใจเย็นนิดนึงเดี๋ยวมือ
ต้องใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันเลอะใจเย็นเดี๋ยวมันเลอะค่ะแล้วการเดินทางก็ไม่ยากนะคะสามารถที่จะนั่งรถไฟฟ้ามาได้ลงที่สถานีหัวลำโพง
ใจเย็นนะโอเค ใช่แล้ว ใช่แต่ว่าที่เนี่ยเขาที่จอดรถมีจำกัดนิดนึงนะคะถ้าใครไม่ได้แบบตั้งใจจะมาพักยาวๆหรืออะไรเงี้ยเดินทางกับขนส่งสาธารณะก็ได้จะสะดวกกว่า
เฮ้ยจริงๆมารถไฟได้ปะมันอยู่หัวลำโพง
คุยได้นะทำคอนเทนต์ได้นะ
เนาะ
ใช่ป่ะเพราะว่าหัวลำโพงเป็นสถานีรถไฟใหญ่
แต่สมัยเด็กๆพี่เคยนั่งรถไฟอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะมีนั่งแบบตู้นอนตู้นั่งแล้วก็ตู้สามที่แบบเบียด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 ที่เราไม่มีจองที่นั่งอ่ะสมัยนี้ไม่รู้ยังมีหรือเปล่าพี่เคยนั่ง
ตู้สามคืออะไร อ๋อคือนั่งไปไหนก็ได้ แล้วพี่นั่งไปไหนเนี่ย
ตอนนั้นพี่เลี้ยงพาไปภาคใต้แล้วเราก็ไปนอนอยู่ข้างใต้เบาะป
จริงเหรูอไอ้เพราะอะไรอ่ะ
หนังสือพิมพ์ ใช่ตอนนั้นประมาณแบบ7 8 9 ขวบอะไรอย่างเงี้ยจำได้
ใช่ยังไม่เกิดเลยอ่ะ
ไปนอนอยู่ตรงเท้าคนเนี่ยเห็นแล้วก็มีเท้าคนห้อยอยู่มันเป็นแบบความรู้สึกที่คลาสสิกมากเพราะเราก็จำได้จนถึงตอนโตจนเราแก่เนี่ย
ตอนนี้ แต่ชอบว่าดีนะคะคือแบบเหมือนเวลาเราได้มาที่แบบนี้ใช่ปะเราก็แบบ bring back memory อย่างใครจะไปรู้ว่าพี่ธัญญาเคยทำแบบนั้นในอดีตชาติ <laughs> เข้าใจว่าคือมันนานมากๆแล้วแต่เราแบบได้มุม exclusive ของพี่ธัญญาด้วยเห็นไหมเวลาเรามาเที่ยวในแต่ละที่เนี่ยเราก็จะมีแบบเรื่องเล่าที่ต่างกันพี่ต้องพาลียาไปนอนที่เท้าไม่เคยพาลียาไปนอนบ้าง
ใครไม่ลองเคยลองหรือเปล่า ลียายังไม่เคยเลยอะเนาะแต่ว่าเราอะเคยแล้วหมดเวลาแล้วค่ะก็ใครที่สนใจนะคะอยากที่จะมาที่แบบโฮสเทลเก๋ๆนะคะแนะนำเลยนะคะชื่อว่าตำหนิอยู่ที่หัวลำโพงนะคะ
ใช่แล้ว
เดินทางไม่ยากเลยนะคะมารับรองว่าติดใจแน่นอนและใครที่ชอบในงานศิลปะอยากประดิษฐ์ประดอยลอง search ดูกิจกรรมเขาว่ามีอะไรบ้างวันไหนนะคะรับรองติดใจค่ะกาแฟก็อร่อย
ใช่ สายคาเฟ่ด้วยสายคาเฟ่ห้ามพลาดนะคะ
ถูกต้องค่ะกลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะทุกวันหยุดนะคะตะเลิกนะคะเวลา 9:50 น.นะคะทางช่องอมรินทร์ทีวี34ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนเนาะ
ใช่แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อะไรอ่ะ
มีแมงเกาะแสดงว่าหอม
หรอใช่หรอ
<laughs> มีแมงเกาะนี่ไงคือเราอะ
อะไรนี่แค่ตะไบเล็บพี่ทำหน้าเสียวเลยค่ะนะไม่ได้ตัดเล็บโขบ
เสียวเวลาตะไบมันแบบ
หรอไม่ชอบเสียงเหรอ
เวลาทำเล็บอะเวลาโดนตะไบก็จะแบบ
ไม่ชอบใช่
ต้องอดทนอะ
มีเก้าอี้มีโต๊ะมีเต๊ะทำไมต้องโต๊ะเต๊ะด้วยโต๊ะก็คือโต๊ะใช่ไหม
Amarin Tiwi.